ฉะนั้นมันจะคิดเป็นเรื่องของมัน แต่ อย่าเข้าไปเป็นกับมันก็พอ มันคิดไม่สลายหรือไม่สลายก็ช่างมันขอให้มีเรามีความรู้สึกอยู่ มีความรู้สึกมีปัจจุบันอยู่เห็นอยู่รู้อยู่ มันจะคิดไปไหนก็ช่างมัน ฉะนั้น พยายามกลับมาอยู่กับความรู้สึกให้ได้ อย่าหลงมันให้ฝืนมัน มาที่นี่ให้ฝืนจิตฝืนใจ ไม่ให้ไปพอใจกับมันไม่ให้ไปตามอารมณ์ ให้ฝืน มันจะไปไหนมาไหนไม่สมควรที่จะไปไม่ต้องไป มันจะลุกไปนั่นลุกไปนี่ ปฏิบัติ มัน ไปตามความคิดคิดอยากไปนั่นคิดอยากไปนี่มันก็ไปของมันเองทุกคนต้องเป็นเหมือนกัน หลวงพ่อแต่ก่อนก็เป็นเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกัน ยกมือก็ยกไม่เป็นยกมือเรียนยกมือเป็นแล้วฝึกยกมือเป็นแล้วก็ต้องฝึก ความรู้สึกต่อไป จนกว่ามันจะเข้าใจ แต่ก่อนพระครูบาอาจารย์จะไม่พูดบอกว่าละว่าวางว่าปล่อย ทำเอง ให้มันเป็นเอง ไม่บอก สอนให้ยกมือเป็นแล้วก็ให้ยกเอา มีเพียงแค่ไปถามว่าบอกว่า จับแขนเราขึ้นมา อะไร พอไปจับแขนเขย่า ก็บอกว่าแขน จับไหนก็ว่าอันนั้นแหละ เพราะว่าเราไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็เพราะว่ามันเป็นแขนจริงๆวันไหนก็ไม่จับแขน หลวงปู่กรมไม่จับดีจับแขน ก็ตอบอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าเราไม่เข้าใจ ไปตามอารมณ์อยู่อย่างนั้นแหละ บางครั้งครูบาอาจารย์มาถามบอกว่ามันคิดไหม ไม่คิด ความจริงมันคิดอยู่แล้วล่ะแต่เราไม่รู้ว่ามันคิด ก็เลยบอกว่าไม่คิด บางอาจารย์บอกว่าถ้ามันไม่คิดเดียงๆดูบ้าง พอเราเดียงเนี่ยความคิดมันก็ไหลมา ก็คิดว่าครูบาอาจารย์บอกไปตามอารมณ์บอกคิดเอา มันก็ไปตามอารมณ์อยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่เข้าใจ ก็หลงอารมณ์ของตัวเองไป อยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อมันคิดดีก็พอใจแสดงไปเรื่อยๆ เมื่อมันคิดไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็ไปติดอารมณ์มันก็หลงไป เพราะความดีนะความดีกับความไม่ดีมันเป็นคู่กัน ดีกับชั่วมันจะแซงกัน ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีดีมีชั่วเราก็ต้องไม่เอา เพราะหลวงพ่อมันตามมานานแล้ว หลายปีที่จะเข้าใจได้ ควรจั่วกลัว คำว่าสติปัฏฐานสี่ ปีนั้นไม่มีครูบาอาจารย์ไปอยู่ผู้เดียว อยู่คนเดียว อยู่ที่บ้านของตัวเอง ที่บ้านนั้นไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะแนะนำ ไปปฏิบัติคนเดียว ไปติดอารมณ์คิด สติปัฏฐานสี่มันหมายถึงอะไร บอกว่า ยืนเดินนั่งนอน ยืนเดินนั่งนอน ได้ยินแต่ว่าอย่างนี้ ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอย่างไร ก็พอแต่ก่อนเคยอ่าน เคยเรียนตั้งแต่สมัยหนุ่ม ก็เลยไปเปิดอ่านดู พอไปเห็น สติปัฏฐานสี่เขาบอกว่า กายานุปัสสนาสติกำหนดพิจารณา กายเป็นอารมณ์ว่ากายนี้ก็สักว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่ากายานุปัสสนาโอ้ เลยเข้าใจว่า คำว่าสักว่าสักว่าตัวนี้ไม่ให้เอาอะไร ไม่ให้มีอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างในกายของเราเนี่ยไม่ใช่กายของเรา แต่ก่อนเราไปยึดว่ากายของเรา ว่ากายของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเรา ความจริงแล้วมันไม่ใช่ เพียงแต่สมมุติว่ากายของเราเฉยๆจะเป็นนิ้วมือเป็นแขนเป็นขาเป็นหน้าเป็นตาเป็นตัวเป็นตน มันเป็นเพียงสมมุติ คำว่าไม่ใช่ของเรา สมมุติว่า มันเป็นเพียงสมมุติเท่านั้นมันเป็นธรรมชาติของมัน มันเป็นธรรมชาติ หรือว่าจะเป็นของกลาง เป็นของกลางก็ได้ ถ้าเราอธิบายไม่ถูกเราก็อย่าไปพูดว่ากายก็ไม่ใช่ของเรา ถ้าไปพูดว่ากายของเราไม่ใช่กายของเรา อาจเขาจะทำลายได้ ฉะนั้น คำว่าไม่ใช่ของเรา คือเราไม่ไปยึด ว่ากายของเรา ถือว่าเป็นธรรมชาติ ถือว่าเป็นของธรรมชาติ สิ่งที่มันเกิดเองนั้นเป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่สมมุติ ไม่ใช่ของเราหมายถึงอนัตตาคือไม่ใช่มีไม่ให้มีตัวตนเท่านั้นเอง ไม่ให้เราไปยึด ให้เราปล่อยให้เราวางเอาไว้ ให้เราปล่อย ให้เราวาง ไม่ให้ไปยึดคำว่าไม่ใช่ของเรานี่คือไม่ให้ยึดเฉยๆมันเป็นสมมุติอย่าไปยึดสมมุติ ให้เข้าใจสมมุติ สมมุติทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่กับสมมุติแต่เราอาจจะไม่เข้าใจสมมุติก็ได้ ฉะนั้นขอให้พวกเรา อย่าไปยึดว่าของเรา ทรัพย์สินก็ไม่ใช่ของเรา ลูกหลานของเราก็ไม่ใช่ของเรา เป็นพ่อเป็นแม่ก็สักว่าเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่เป็นย่าก็สักว่าปู่ว่าย่า คำว่าสักว่าตัวนี้ไม่ให้เอาทิ้ง คุณบิดามารดาของเราผู้มีพระคุณเราต้องยกไว้เหนือเศียรของเรา มีสิ่งใดที่ดีๆเราก็ให้อยู่ให้กินให้ ผ้าให้เสื้อให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีนั่น เราก็ต้องบูชาอยู่เสมอเสมอ ถึงว่าทรัพย์สินของเราก็เหมือนกัน มีไว้รักษาไว้ เพียงไม่ให้ยึดเท่านั้นเอง เพียงไม่เข้าไปยึดว่าทรัพย์ของเราตัวของเรา ตัวกูของลูกกู แต่ก่อนเราอยู่กับตัวกูของกู นั่นคืออยู่กับโลก บัดนี้เราจะเข้ามาในพระพุทธศาสนา เพื่อจะหาพระพุทธศาสนาที่จิตที่ใจของเรา อยู่ที่ในกายของเราเนี่ย ถ้าเรายังมีตัวมีตนอยู่มีตัวกูของกูอยู่นั่นน่ะ พระพุทธศาสนาจะ ไม่อยู่ที่เรา เพราะว่าเรามีตัวกูอยู่ ถ้าเราวางเราปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิด พระพุทธศาสนาเราจึงจะเข้าใจว่าพระพุทธศาสนาอยู่ที่เรา ทุกคนมีทุกคนไม่ว่าญาติว่าโยมไม่ว่าพระว่าเจ้า อยู่ที่เราทุกคนมีอยู่ทุกคนแต่เราจะเจอหรือไม่เจอนั้นถ้าทำถูกต้องก็เจอ ก็จะเห็น ก็จะรู้ก็จะเข้าใจ ถ้าทำไม่ถูกต้องมันก็จะไม่เข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปยึดมัน เวทนาก็สักว่าเวทนาสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอารมณ์ว่า เวทนาก็สักว่าเวทนา จิตก็สักว่าจิต ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันเหมือนกันทุกอย่าง ธรรมก็สักว่าธรรม ธรรมที่เป็นกุศลหรืออกุศล เพียงว่าเป็นกุศลหรืออกุศล มันเป็นอกุศลเราก็ไม่เสียใจมันเป็นกุศลเราก็ไม่ดีใจ เพียงเห็นว่ามันเป็นเฉยๆ ทุกอย่างเหมือนกัน ไม่มีอะไรอะไร เราจะเอาอะไร ไม่มี จึงว่าทำให้มันเป็นว่างๆทำซื่อๆทำเฉยๆซื่อๆไม่ซื่อๆตัวซื่อๆนี่ดีที่สุด เขาว่าอะไรเราก็ซื่อๆเขาว่าดีเราก็ซื่อ